เต็กเห็ดหมูนะ หมุนไม่เลย อ๋อตัว โอ้มันรุดนะ น่าน ไม่ไม่รุดนี่ โอ้ หมุนเม็ดโอ้ อ๋อตัวเด็ดนะ รุดหากินนี่ สบายดีนี่ก็เฮาก็ตื่นแต่นอนนะนะ มาตื่นแต่นอนแล้วก็เฮาก็สิไปหาลัดเช้ามานอนให้นอนโซนก็ มันก็สิมานบ่ นี่ก็ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็นี่ก็เฮาไปเลาะหาแล่นนะ แถวน้ำดงแคมไฮเฮานี่นะ มันก็สิมานบ่ นี่ก็บนไฮบนโซนเนาะกะ แล้วกอง ขี้เยอะแล้วเฮาก็จูด บนไฮบนโซนเนาะกะ วันนี้เฮาก็เลาะ ไปตามเล่าห้อยนะ เลาะเล่าเฮาสิดง เผื่อได้เฮานี่ เงาหูเงาไม้นี่ ไม่ใช่กระเต้ เอานี่ สิบ่พอบ่แล่นมันนี่กะ ขึ้นไปได้ เดี๋ยวควักในเลย หมู หมูรุดหมูไม่อ่อนเลย ผมรุดนะ หอยมันก็ มันกินเป็นต้นนี่ หมูนะ หลายโตแต่ไร กินเมื่อคืนนี้โลดนี่ หอยมันก็ใหญ่เท่าได โอ้ แต่มุนไม่เลยตอนนี้ รุดเอาลงเอามากินพี่ เป็นต้นโคใหญ่พอแล้วโลดกินโมเม็ดได้ไปกินกัน นะยังยงต้นนี่นะ โอ้เป็นทางเลยคุณนะ โอ้เอาโอ้ มาเลาะมานี่ก็ เห็นหมูนะ หมูกินเป็นต้น หลายโตเท่าใดหมูกะ ทั้งมืดพ้นในปนั้นมันนี่ก็ โอ้ มืดพ้นฝนตกนะ แล้วก็หาตามเล่านี่คงต้องอยู่ตามเล่านี่แหละหมูนะ เธอพอนะไปนะหมูนะ ยัดถ้าฝนตกก่อนเท่าไหร่ มันก็ เต็มเม็ดพุงหอยเอาไปพุ่นได้ เอาใจพุง โอ้โหโอ้ย ว้าย หาทางไปก็มีแล้ว เราไปทีนี่นะ หมดนี่ก็มากินนะ ต้นนี่ก็ โอ้โหนี่ก็ไม่ มืด ถ้ากลางคืนล่ะ เล่าแต่เฮาเฮานี่ก็ พกพอแล้วนี่ ไป โอ้เล่อยู่ตัวนี้ หมู่ไปไปที่ยัง หาเลยล่าอยู่ เอาหกนะ เราไปยุ่งนี่ แต่นอนได้หมูไง หมูเม็ดเลยนอน โอ้โห ถ้าคุณ มืดแน่ฝนนี่ว่ะ พอนะหมู คันพอมันนี่เฮาอึดเช้าเฮาไปต่ออีก การหาต่ออีกหมู พอเฮาไม่ได้ยานะ ไปไปไป ไป ไป ขึ้นเลย ไป ไป อันนี้ก็มืดเลยนะ เอาไปนี่ก็ โอ้ทันใดก็มืดแล้วก็ แต่มาฮอดเทเขาก็มืดเลย โอ้เขาก็มืดเม็ดได้ มืดเพื่อจะคนโลดอยู่เทงนี่ ก็มือบานไปเลย การ หาการกบกันเครด กบได้ ตัวใหญ่เตอกบกันนะ หมูมีกินนะครับหาการที่ก่อนการ กบกันเครด ควันไม่ได้ควันหนูพุกกับหมูเห่าหมูช้างได้ อืม บ่มีเห่างงเงกกะ อืม บ่อนมันหูมันก็หกนะ วันนี้เราก็สิมาต้มกบนะกับเควด แกงเขาก็คด หม้อเขาก็พดแล้วนะ กบเขาก็เซอนะกับเพน ทำสุกเขาก็เอามากิน เขาก็ปรุงลงมานะ มาต้มเควดเขาก็ นี่ครับมันตัก ต้มเควดนะนะ น้ำลายพอละ หิวข้าวแห้งอ่ะ หากินกับอะไร มาหาก้านกบ มากินแรงครับโอเค มาคนกินข้าวกัน กินข้าวต้มกบต้มแจ่ว ข้าวต้มแจ่วนะกบกัน หากินบ่ได้มื้อนี้ ไปมื้อก็บ่ได้ ฝนจะตกเลยนะ หากินบ่ได้ครับ คำแดดแทงต้องอ่ะ หาก็ได้อยู่แลนนะ เห็นว่าหมูกะ บ่ได้ชวนหากัน กับมือผลนั้น มื้อเช้าเฮาสิไป หอดานเบิ่งหมูนะ หมูมันแลโต แต่บ่อนให้เฮาไปก็บ่ไกลนะ บ่อนไปหาหมูนะลักหนึ่ง บ่อนเห็นหมู เธอไปหาลัดเช้ามัน ผู้สาว บางเธอพอนะมันมากินมันต้นเขาเด้ พอผมมาตกนะ คำได้นึงก็ต้องได้นึงไปเช้านะ ข้าวเขาว่ากินข้าวยาม จะไปฮื้อไห้ นี่เมยล่ะ พักก็แหละ เอาฮื้อให้กลางคืนนะ มันมาฮ้อนเลย กลางคืนในเว เงินไปหากิน เมื่อเช้าอะ ทางฮื้อกับ บ่ายโมงพอแน่นอนบ่ายโมงบ่ายสองโมง แต่ไพ่ฮือฮือหายกัน แซ่บต้มกบครับ มากับเมยทั้งหมดไม่ไปทั้งหมด บ่พอหมูก็ต้องพอเม่นแบบอื่นนะ ขอเห็น แล่น อ่ะวันนี้เรากินข้าวกินน้ำถือว่าอิ่มแล้วนะ เฮามาให้มาโซนเฮาก็ว่าเฮาไปหากินก็มื้อนี้บ่ได้บ่มานได้ บัดเฮามาได้แต่การกบ การเขตนะแต่พอได้กินแลง แต่มื้ออื่นเช้าเฮาก็ไปลัดหมูต่อนะ เฮาไปมื้อนี้ก็แต่พบหมูกับพอดีฝน มืดฝนมาสิกนาฝนมาก็เฮาก็ หากับ หมูก็พบ มันก็ขำนะ อ่ะเฉพาะคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจที่ติดตามมาชม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะเฮาก็หาอยู่หานอนเฮาก็เมื่อยไปละ เม็ดมือละ เก้าเฮาสิหือให้บ่ได้หือดอกมื้อนี้ เฮาก็นอนพักผ่อนสิก่อน